คียงคู่รู้คุณค่าประชาชนไทยคือหน้าที่คือหัวใจ คือนโยบายธ.ก.ส.
โอ้ยร้อนร้อนร้อนคุณพามาทำไมกันนักกันหนากลางแดดขนาดนี้ดูสิร้อนก็ร้อนเอาเข้ามาในร่มสิมันร้อน
คุณบ่นอะไรนักหนาเนี่ยผมไปไหนกับคุณเนี่ยผมมีแต่ความทุกข์เนี่ยนะมาเบาๆแอบดูก่อนแอบดูก่อน
ก็มันร้อน ฮะ น้องไม่ร้อนเหรอคะเข้าร่มแล้วเดี๋ยวผิวเสียเดี๋ยวผิวดำนะ
ดำนะแก
เอ้า โอ้โห
ดูเขามีความสุขจังเลยนะทำไมมานั่งเก็บผักตอนกลางวันยิ้มแย้มแจ่มใส ดูมีความสุขจังเลยอ่ะ
เราดูแลผักผักดูแลคุณครับ
นี
อ๋อ่ อันนี้เจ้าของฟาร์มเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
อุ้ยอยู่ไกล้จังเลยเดี๋ยวขอข้ามไปคุยหน่อย
ขอ ตัดผักไปขายที่ไหนครับ
เรามีหลายตลาดนะครับทั้งตลาดที่ห้างแล้วก็ในชุมชนของเราด้วยนะ
โอ้ขึ้นห้างเลยเหรอคะ
เหรอ แต่ของเรานี่เป็นผักแบบไหนเขาเรียกว่าเป็นผักปลอดภัยหรือว่าผักอินทรีย์หรืออะไรฮะ
เป็นผักอินทรีย์นะครับมาตรฐาน Organic Thailand ครับ
เหรอได้ Organic Thailand ด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วต้องเก็บส่งตลาดทุกวันไหมฮะ
ทุกวันครับ
ทุกวันค่ะ
ในห้างนะครับออเดอร์วันหนึ่งประมาณ200กิโลครับ
เรามีที่ปลูกเยอะขนาดนี้เหรอ
แล้วพอเหรอ
ใช่ครับพื้นที่30ไร่ครับ
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับผม
ที่เห็นอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดนี่คือผักทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ส่วนใหญ่เป็นผักอะไรฮะ
มีทั้งผักสลัดแล้วก็คะน้ากวางตุ้งแล้วก็ผักกระเถาครับพวกแตงก้วาแตงล้าน
โอ ครับ โอ้
มะระจีนถั่วฝักยาวใช่ครับ
โหเยอะนะ โอ
แล้วดูสีหน้าเขายิ้มแย้มแจ่มใสดูมีความสุขจังเลยเนาะทั้งที่แบบดูงานก็ลำบากลำบากร้อนก็ร้อน
้ อืม แต่ดูหน้าเลยมีความทุกข์มากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ก็มากับคุณไง
ทำไมอ่ะที่ฉันมันดูร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหดูหน้าดิ
ดูหน้าไม่ได้หรอกทุกวันนี้เขาต้องดูที่ใจ
ใจร้ายยิ่งกว่าหน้าอีกมั้ง
นี่ก็พูดเกินไป
โอ้ยวันนี้มาเที่ยวสวนน้องเต๋ากับน้องเชียงก็มาเจอท่านผู้ช่วยกับท่านผู้การธ.ก.ส.พอดีเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วก็สวัสดีคุณพ่อ
คุณพ่อด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ด้วยนะคะ
ท่านผู้ช่วยมาดูกิจการของลูกค้ารายนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างน้อยผมก็ทำให้สร้างคนรุ่นใหม่เนาะมาทดแทนคนรุ่นเก่าได้ และได้ผักที่ ปลอดภัยนะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงที่เวลา
คือผักนี้มาทดแทนอาชีพเดิมของคุณพ่อหรือยังไงคะ
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับ
เดิมทำอะไรคะคุณพ่อ
ครับ
เป็นไร่อ้อยครับลงเป็นไร่อ้อย
ตรงนี้
เลิกเลยฮะคุณพ่อทำไมไม่ปลูกอ้อยต่อ
อ๋ออ้อยยังทำอยู่แต่ทำอยู่ที่แปลงอื่น
30 ไร่เนี่ยยกให้ลูกทำเกษตรอินทรีย์
ครับในครอบครัว
น้องเต๋าขายฝันคุณพ่อยังไงตอนนั้น
ผมจบการตลาดอยู่แล้วทีนี้ ผมมองว่าผักทั่วไปอย่างเงี้ยมีจำนวนมากใช่ครับแล้วก็เลยคิดแหวกแนวออกมาในอีกมุมมองหนึ่งเป็นผักปลอดสารพิษครับ
เยอะแล้ว
ครับแล้วน้องเชียงล่ะครับเราเรียนอะไรมาฮะ
ท่องเที่ยวค่ะ
มันไปทางเดียวกันไหม
คนละทางค่ะ
เหรอแล้วเอามาอะไรมาใช้ได้ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ไปดูแปลงอื่นไง
ใช่ค่ะ
ได้ชวนไปเที่ยว
เที่ยวแปลงอื่น
เนี่ยเห็นไหมเขาคุยอะไรก็น่ารักขนาดแบบว่าไม่ไปด้วยกันเขายังยิ้มเลยนะไม่เหมือนคุณกับผมนะโอ้พูดแล้วโมโหไม่เกรงใจท่านผู้ช่วย
แต่ฟังแต่อุปสรรคเขาหน่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะมันต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันถูกไหมคะน้องเต๋า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับผม
แล้วไปยังไงคะให้ธ.ก.ส.เข้ามาช่วยเหรอคะ
ต้องถามผู้การเลยครับ
ครับท่านผู้การฮะมาปิ๊งอะไรฮะถึงแบบว่ามาสนับสนุนการเงินให้กับลูกค้ารายนี้ครับ
ครับเดิมทีในพื้นที่ของด่านมะขามเตี้ยเราจะปลูกผักเยอะอยู่แล้วส่วนใหญ่จะใช้สารเคมีพอวันนี้เนี่ยเรามีความรักสุขภาพได้มากขึ้นเราก็เลยส่งเสริมนะครับให้ลูกค้าปลูกอย่างไร้สารเคมีแล้วก็ปลูกผักอินทรีย์
เขาเรียกว่าสินเชื่ออะไรคะผู้จัดการ
กินเครดิตครับปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีเพื่อผักเราจะได้บริโภคได้
คืออย่างเงี้ยไปขอสินเชื่อได้เลย
ได้เลยครับ
ดอกเบี้ยแพงไหมฮะแบบ
ไม่แพงครับ4 บาทครับ
4 บาท
4 บาทต่อปีนะคะ
ต่อปีครับ
แล้วได้วงเงินสูงสุดนี่เยอะไหมคะ
ก็อยู่ที่หลักประกันด้วยครับ
อ๋อต้องมีหลักประกัน
หลักทรัพย์อะไร
นะครับหลักทรัพย์
แล้วก็มูลค่าของการผลิตด้วยครับ
โอ้ผักเยอะแยะอย่างนี้เอาไปขายที่ไหนนะคะน้องเต๋า
ก็เราจะมีในส่วนของห้างสรรพสินค้าแล้วก็ในชุมชนแล้วก็โรงพยาบาล
อ๋อเหรอคะคุณพ่ออุ้ยเอาใครเป็นคนไปขายให้อ่ะ
ครับเอาพอดีเลยลูกสาวผมนะครับเอาเลยตามเข้ามาเลยลูก
อันนี้ลูกสาวพ่อเรา
สาวพ่อเลยครับพ่อสวัสดีครับ
เกินไปแล้ว
แล้วคุณจะมานั่งขวางทำไมแล้ว
ก็มันไม่ว่างแล้วตรงนี้
งั้นนั่งตรงนี้แล้วกันนะคะ
นั่งนี่เลย
ผมแล้วลาหูทำไมมันดำดำ
นี่ฝ่ายผลิตนั่นฝ่ายการตลาด
อ๋อฝ่ายการตลาดเหรอครับ
ค่ะทำตลาดยากไหมอะคะ
เทรนสุขภาพมาแรงดังนั้นเราก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสเราก็เลยพยายามเลือกตัวที่อะไรที่มันจะขายได้นะตอนนี้ค่ะก็ปรากฏว่าสิ่งที่มาแรงก็คือสลัดอินทรีย์
ครับ คุณเอียงนิดนึงผมมองไม่เห็น แล้วผู้ช่วยก็มองไม่เห็นด้วย พูดต่อเลยครับพูดต่อเลยครับ
ดังนั้นก็เลยเราก็จะจัดกลุ่มตั้งแต่ modern trade กลุ่มโรงงานแล้วก็โรงแรมร้านอาหารอย่างเงี้ยแล้วก็ตลาดทั่วไปดังนั้นเราก็จะดูว่าแต่ละกลุ่มของลูกค้าเราอะค่ะเขาต้องการตัวไหนเราก็พยายามทำขายตามตลาดไม่ได้ทำตามใจ
ไม่ได้ปลูกก่อน
ตอนนี้เราผลิตทันออเดอร์ไหมฮะ
ผลิตตามออเดอร์ค่ะพี่ดังนั้นก็ต้องวางแผน
โอ้โหนี่ท่านผู้ช่วยฮะ
ครับ
ลูกค้าแบบนี้ในเมืองกาญเนี่ยมีเยอะไหมครับ
เรา มีอยู่เยอะเรามีคนครึ่งไร่คลายจน
ครึ่ง
อะไรนะฮะ
ครึ่งไร่คลายจน
ครึ่งไร่คลายจน
แปลว่าอะไรคะผู้ช่วย
ก็คือเขาจะสนับสนุนให้ น้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยปลูกผักที่เป็นผักอินทรีย์ และในนี้จะมีเครือข่ายนะเครือข่ายทุกที่ทุกอำเภอ
ถ้าทำครึ่งไร่ขายจนแบบนี้สนับสนุนสินเชื่อแบบไหนฮะ
ก็ตอนนี้เราสนับสนุนวิชาการเป็นหลัก
อ๋อให้ความรู้ให้อะไรต่างๆ
ธ.ก.ส.เป็นมากกว่าธนาคารจริงๆไม่ได้ให้เงินอย่างเดียวใช่ไหมคุณพ่อให้วิชาการให้ความรู้ด้วย
ให้ความเป็นเพื่อนเยอะเลยครับ
ให้ความเป็นเพื่อน
ด้วยเลยครับ
แล้วคุณพ่อจะให้ความเป็นพ่อไหมครับ ให้ความเป็นพ่อ
กำภู ใจเย็นๆน้องเขานั่งอยู่ทั้งคนเกรงใจพ่อ
มีหลานหลายคนแล้วครับ
เขาไม่อยากได้อีกแล้วคือไม่ได้อยาก
ผมก็ต้องอยู่กับราหูต่อไปสิเนี่ย
ไม่ใช่หรอกคุณพ่อไม่อยากได้ลูกเขยอายุเท่าพ่อใช่ไหม